รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
หามันให้เจอ ไม่ว่าจะไกลหามันด้วยหัวใจ ฝันจะเป็นจริงได้เพียงเธอก้าวไป ด้วยใจที่ศรัทธา
การเดินทางของทีมงาน Journey of Dreams ในสัปดาห์นี้ครับ ทีมงานมุ่งหน้าสู่จังหวัดอุตรดิตถ์ดินแดนแห่งตำนานพระยาพิชัยดาบหัก และเหล็กน้ำพี้มรดกที่สืบทอดมาหลายร้อยปี มาถึงวันนี้ครับ ภูมิปัญญาท้องถิ่นยังคงมีชีวิต ผ่านเยาวชนจิตอาสา จากโรงเรียนบ้านน้ำพี้มิตรภาพที่ สองร้อยสิบสี่ ผู้ทำหน้าที่มัคคุเทศก์น้อยในการถ่ายทอดเรื่องราวอันทรงคุณค่าของบ้านเกิดครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Journey of Dreams ครับ วันนี้ผมและก็พี่ตีครับได้มาไกลถึงจังหวัดอุตรดิตถ์เลยทีเดียว
ครับ
ต้องยอมรับว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตด้วยนะครับที่ได้มีโอกาสมาถึงจังหวัดแห่งนี้นะครับ
ครับ
เรามากันที่โรงเรียนบ้านน้ำพี
ครับ
นะครับเพื่อมาดูโครงการมัคคุเทศก์น้อยครับ วันนี้มัคคุเทศก์น้อยจะพาเรามาเที่ยวที่ไหนครับพี่ตีครับ
ก็จะมาดูพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านนะครับของเหล็กน้ำพี้เนี่ยซึ่งเป็นแหล่งเรียกได้ว่าเป็นแหล่งวัฒนธรรมแหล่งชุมชนที่มีคุณูปการ
ครับ
กับประเทศไทยเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าเหล็กน้ำพี้เนี่ย
ครับ
เป็นเหล็กที่ได้เอาไปสร้างเป็นอาวุธ
อืม
ให้กับทหารหาญ
ครับ
หรือรวมถึงสร้างพระขรรค์และพระแสงของพระมหากษัตริย์นะครับที่จะ
ครับ
เอาไปใช้ปกป้องประเทศนะครับและเราก็เห็น
อืม
รอยยิ้มของเด็กๆที่นี่แหละครับ
ครับ
ที่ได้มีโอกาสได้นำเสนอสิ่งที่เป็น วัฒนธรรมพื้นบ้านนะครับแล้วก็มีความภูมิใจในวัฒนธรรมที่ตัวเองอยู่ณพื้นที่นี้ครับ
ครับ ครับก็ต้องยอมรับว่าเด็กๆหลายๆคนนี่มีทักษะในเรื่องของการเป็นมัคคุเทศก์สูงมากนะครับไปติดตามชมกันได้เลยครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
การเดินทางของทีมงาน Journey of Dreams มายังโรงเรียนบ้านน้ำพีมิตรภาพที่ สองร้อยสิบสี่ ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีครับ จากอำเภอเมือง ซึ่งโรงเรียนบ้านน้ำพีมิตรภาพที่ สองร้อยสิบสี่ คือสถานศึกษา ซึ่งเป็นศูนย์กลางของการเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยการต้อนรับในครั้งนี้ครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนได้กล่าวถึงโครงการมัคคุเทศก์น้อย ที่เปิดโอกาสให้นักเรียนใช้เวลาว่างในการเป็นผู้นำเที่ยว ถ่ายทอดประวัติศาสตร์ และความภาคภูมิใจของบ้านเกิด
ครับขอบคุณครับอาจารย์ที่ให้พวกเรามีโอกาสได้มาเยี่ยมเยียนที่นี่
ว่ารายการของโครงการ Journey of Dream ปันพลังสู่อนาคตจะมีส่วนสำคัญที่จะเผยแพร่และก็เสริมสร้างความภาคภูมิใจและแรงบันดาลใจให้แก่ประชาชน รวมถึงนักเรียนและเยาวชนคนรุ่นใหม่ และสร้างสรรค์ผลงานที่ทรงคุณค่าเพื่อเผยแพร่สู่สาธารณชนต่อไปขอขอบคุณครับ
ในโอกาสนี้ครับ ดรธนศักดิ์วหาวิสาร ได้มอบทุนสนับสนุนการศึกษาและกิจกรรมให้กับโรงเรียน เพื่อเสริมพลังให้เยาวชนได้ก้าวเดินต่อไปอย่างมั่นคง
ผมเชื่อว่าทุกคนน้องๆทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็จะมีความภูมิใจที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนนี้เป็นส่วนหนึ่งของ ท้องถิ่นนี้นะครับก็มีโอกาสได้มาที่นี่ก็ขอบคุณน้องทุกท่านที่นั่งอยู่ที่นี้แล้วก็ขอบคุณ ผู้ร่วมงานทุกท่านนะครับที่ได้จัด งาน ประสานงานต้อนรับพวกเรานะครับแล้วก็ให้พวกเรามีโอกาสได้เรียนรู้สิ่งที่เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่นี่ครับขอบคุณครับ
นอกเหนือจากการต้อนรับที่อบอุ่นแล้วนะครับ ทางโรงเรียนยังได้จัดให้มีการสาธิตการตีเหล็กน้ำพีโดยฝีมือของนักเรียนที่ลงมือปฏิบัติจริง ภายใต้การควบคุมของช่างฝีมือผู้เชี่ยวชาญ เพื่อสืบสานภูมิปัญญาที่มีมาตั้งแต่บรรพบุรุษครับ
แต่เด็กๆอ่ะพอมีอาชีพอ่ะเวลาเขาไปศึกษาต่อหรือไม่ได้ศึกษาเนี่ยเขายัง ยังเข้าไป อ่าเหมือนกับไปทำงานไปรับจ้างได้ที่ทางทางส่วนของชุมชนที่เขามีเป็นเป็นโรงงานแต่ละโรงงานได้ครับ
ลองดูนะครับ โอ้โห โอ้มีแวว
คนคนที่จับก็จะเป็นคนที่กำหนดลักษณะรูปแบบของของของเหล็กใช่ครับใช่ครับ
อ้าวพี่ตีลองหน่อย
บางทีคนที่ชำนาญแล้วเขาก็จะเผาเองเอามาเองแล้วก็ อ่าตีเอง
จับเองตีเอง
ถ้าเป็นชาวบ้านก็จะประมาณครับ อ่า
การทำหน้าที่มัคคุเทศก์น้อยของนักเรียนโรงเรียนบ้านน้ำพีนั้นนะครับ เริ่มต้นโดยการพานักท่องเที่ยวขึ้นรถรางที่จะพาชมบรรยากาศบนเส้นทางที่จะเข้าสู่พิพิธภัณฑ์ โดยเหล่ามัคคุเทศก์ตัวน้อยจะคอยบรรยายตลอดทางเลยล่ะครับ
พิพิธภัณฑ์ของเราจะแบบเป็นจุดชมวิว แล้วก็จะมีบ่อพระแสงบ่อพระขานหลาย ๆ จุดต่างๆ ให้ไหว้ให้มีทำกิจกรรมอะค่ะ
ในพิพิธภัณฑ์มีอะไรให้พี่พี่ดูบ้าง มีจุดสำคัญ
มีอยู่สามโซนค่ะ โซนที่หนึ่งเป็นโซนพิพิธภัณฑ์จัดรูปแบบเสมือนจริงค่ะ
อ่า
โซนที่สองจะเป็นศาลของท่านท่านพระขันพระแสงพระสุขค่ะ กับ
อ๋อ
บ่อตกเหล็กค่ะ โซนที่สามจะเป็นจุดเช็คอินค่ะ
โอ้
และทางด้านนี้นะคะ จะเป็นผลิตภัณฑ์ของคนในพื้นที่ที่มีในตั้งแต่ในสมัยอดีตถึงปัจจุบันค่ะ มีเหล็กน้ำพี้นะคะ ที่ยังไม่ได้ถลุงและถลุงแล้ว พระขัน พระแสง เครื่องมือใช้ จอบเสียมมีด และเครื่องประดับที่วางดาบค่ะ
และนี่นะคะคือบ่อเหล็กน้ำพี้นะคะที่ชาวบ้านท่านสักการะนะคะ มีพระแสงพระขันพระสุขค่ะที่ชาวบ้านได้ตั้งขึ้นมาอยู่บนนี้นะคะ
เหล่ามัคคุเทศก์ตัวน้อยครับ เมื่อเดินทางมาถึงพิพิธภัณฑ์ ต่างทำหน้าที่กันอย่างตั้งใจ ทุกคนแยกย้ายกันตามฐานที่บอกเล่าความเป็นมาของบ่อน้ำพี รวมไปถึงความสำคัญของพื้นที่ ที่ได้กลายเป็นศูนย์รวมภูมิปัญญา และศรัทธาของชาวอุตรดิตถ์ครับ จากกิจกรรมที่เกิดขึ้นครับทำให้เห็นว่าหน้าที่ของมัคคุเทศก์น้อย ไม่เพียงช่วยให้เด็กๆได้ใช้เวลาว่างอย่างมีคุณค่า แต่ยังทำให้พวกเขาได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ของถิ่นเกิด และถ่ายทอดต่อไปยังผู้มาเยือนได้อย่างถูกต้อง ในช่วงหน้าครับ เราจะไปฟังกันว่าน้องๆมัคคุเทศก์น้อย เมื่อเข้าร่วมโครงการนี้ พวกเขามีความฝันที่จะต่อยอด สิ่งที่ได้เรียนรู้นอกห้องเรียนนี้ไปอย่างไรบ้างครับ
จงมั่นใจ ตามหาความฝันมาเป็นรางวัลของเธอ
ในช่วงแรกครับ เราได้เห็นภาพอันน่าประทับใจของเหล่ามัคคุเทศก์น้อย ที่ทำหน้าที่กันอย่างขมักเขม้น ในช่วงที่สองของรายการ เราจะมาพูดคุยกับพวกเขากันครับ ว่ามีแรงบันดาลใจอะไร ที่ทำให้เข้าร่วมกิจกรรมนี้ และฝันที่จะต่อยอดไปอย่างไร ในอนาคต
ได้ปั้นลูกประคำค่ะ ตั้งแต่ป หนึ่ง ถึงป สาม ค่ะ ส่วนขึ้นมัธยมก็จะได้พวกตีดาบค่ะ ก็ดูสนุกดีค่ะ
หนูช่วงป หนึ่ง ได้ปั้นลูกประคำคุณครูสอนเป็นหลักสูตรค่ะ ช่วงทัศนศึกษาบางช่วงค่ะ เขาจะพาไปพิพิธภัณฑ์บ่อเหล็กน้ำพี้เขามีการสอนตีดาบเป็นขั้นตอนการตีดาบน้ำพี้ค่ะ
นักท่องเที่ยวก็แบบว่าเขาดูมีความเข้าใจค่ะ จากที่เขาแบบว่า อันนี้สมมตินะคะ ถ้าเขาเข้ามาในพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านบ่อเหล็กน้ำพี้แล้วเขาไม่มีความรู้เขาก็อาจจะแบบว่าเข้ามาดูเฉยๆเราก็เป็นมัคคุเทศก์น้อยนะคะ ที่ช่วยแนะนำอะไรต่างๆ ให้เขาได้รู้เรื่องพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านบ่อเหล็กน้ำพี้ค่ะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ ก็ <laughs> ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็ รู้สึกดีใจที่มีนักท่องเที่ยวหลายๆ คนมาเข้าร่วมกิจกรรมของบ่อเหล็กน้ำพีค่ะ มันก็ ดีใจที่แล้วก็เป็นครั้งแรกแล้วก็จนชินมาทำให้เราชินมาแล้วก็พูดคล่องนิดนึงค่ะ ก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองค่ะ
เพราะว่าหลาย ๆ ที่นักท่องเที่ยวหลาย ๆ คนหนูเห็นว่าในบางครั้งเห็นหลาย ๆ คนได้ประสบความสำเร็จจากการเป็นไกด์ค่ะ
ก็รู้สึกว่าอยากเป็นค่ะ รู้สึกว่าเห็นความประสบความสำเร็จเหมือนน้องอังเปาเลยค่ะ รู้สึกดีมากเลยค่ะ ได้พาทุกคนที่นอกถิ่นมาเที่ยวที่นี่ค่ะ
อยากเป็นค่ะ เพราะว่าอยากเป็นไกด์พาแบบว่าไปเที่ยวต่างประเทศหรือว่าอาจจะเป็นมัคคุเทศก์ที่นี่เลยก็ได้ค่ะ
เช่นกันค่ะ ก็อยากให้ ชุมชนอื่นหรือตำบลอื่นๆ ก็อยากให้ทุกคนได้รู้เรื่องของ บ่อเหล็กน้ำพี้หรือบ้านน้ำพี้นั่นเองค่ะ
ถ้าพูดถึงเหล็กน้ำพีบ้านน้ำพีเราก็ต้องนึกถึงแร่เหล็กเป็นอันดับแรกของเราเลยครับ ก็คือแร่เหล็กน้ำพีก็ได้ยินชื่อเสียงมา ตั้งนมนานแล้วครับ ทางทีมวิชาการของเรานะครับได้ตั้งหลักสูตรมาตามบริบทของโรงเรียน ซึ่งโรงเรียนของเราเนี่ยตั้งอยู่ในบ้านน้ำพีซึ่งประกอบไปด้วยแร่เหล็กน้ำพีแล้วก็โบราณวัตถุต่างๆ ที่เกิดขึ้น ดังนั้นทางทีมวิชาการฝ่ายผู้บริหารคณะครูทุกท่านเนี่ยก็มีความเห็นกันว่าเราจะสร้างหลักสูตรที่ควบคู่กับการเรียนการสอนในเชิงวิชาการ เป็นหลักสูตรที่สามารถทำได้จริง ในฐานะที่ตัวผมเองไม่ได้ไม่ได้เป็นคนในพื้นที่มาก่อน ก็เลยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีความรู้เมื่อก่อนนะครับ ไม่ค่อยมีความรู้แน่นเกี่ยวกับเรื่องของกระบวนการพวกนี้ แต่ว่าก็จะมีทีมงานหรือเด็กเด็กที่เขาจะที่เขาจะเล่าสู่เล่าขานตำนานที่เราไม่เคยรู้ ที่มันไม่มีตามอินเทอร์เน็ตจากพ่อแม่ผู้ปกครองมาอย่างเงี้ยนะครับ มาให้เราได้รับรู้รับฟังเราก็เกิดความสนใจ แล้วก็มีเป้าหมายในการพัฒนาน้องๆ ซึ่งตัวเด็กเองที่เข้ามาเนี่ย ถ้านับจริงๆก็ประมาณปีนี้ก็รุ่นที่ห้า เพราะว่าปีก่อนๆเราทำการแค่ดำเนินการตามหลักสูตร แต่ตอนนี้เราก็เอาไปปฏิบัติจริงก็น่าจะสักห้าปีมาแล้ว
ครับโครงการมัคคุเทศก์จิตอาสาของโรงเรียนบ้านน้ำพี้มิตรภาพที่สองร้อยสิบสี่นะครับก็เป็นโครงการที่ ถูกตั้งขึ้นมากับเรื่องของหลักสูตรท้องถิ่นนะครับที่มีชื่อว่าหลักสูตรท้องถิ่นน้ำพี้บ้านเรานะครับในส่วนของหลักสูตรท้องถิ่นน้ำพี้บ้านเราเนี่ยครับถูก ทำขึ้นมาเพื่อให้ เยาวชนหรือเด็กในโรงเรียนบ้านน้ำพี้มิตรภาพเองและในตำบลน้ำพี้นะครับได้รู้ถึงจิตสำนึกที่จะรักถิ่นรักความเป็นน้ำพี้นะครับซึ่งมีเรื่องของแร่เหล็กน้ำพี้ซึ่งเป็นของดีในตำบลน้ำพี้และก็ของดีในจังหวัดอุตรดิตถ์ครับซึ่งในการเรียนการรู้ของเด็กนะครับในช่วงชั้นต่างๆนะครับก็จะออกนะครับมาเป็นกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งที่จะปลูกฝังให้เยาวชนรักถิ่นแล้วก็ ที่จะมีความรู้แน่นขึ้นก็คือเรื่องของโครงการมัคคุเทศก์จิตอาสาครับซึ่งมัคคุเทศก์จิตอาสาเนี่ยก็จะเป็นการ ได้แนะนำในส่วนของสถานที่ในส่วนของความเป็นแร่เหล็กน้ำพี้ความเป็นน้ำพี้โดยการสนับสนุนขององค์การบริหารส่วนตำบลน้ำพี้รวมถึงสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอุตรดิตถ์เขตหนึ่งที่ส่งเสริมด้านวิชาการสำหรับทำหลักสูตรส่วน ท้องถิ่นเองก็ส่งเสริมในเรื่องของภูมิความรู้ต่างๆที่ได้รับจาก แร่เหล็กน้ำพี้บ้านเรานี่ครับ
ทุกชุมชนล้วนมีเรื่องราวและอัตลักษณ์เป็นของตนเอง สำหรับชุมชนบ้านน้ำพีการส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นคือพลังแห่งการสืบสานที่ทำให้ภูมิปัญญาท้องถิ่นยังคงอยู่และดำรงคุณค่าต่อไปในช่วงหน้าครับเราจะไปชมกันว่าการเยือนพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านบ่อน้ำพีนอกเหนือจากความรู้เกี่ยวกับเหล็กน้ำพีแล้วพิธีกรทั้งสองท่านของเราจะสามารถตกแร่น้ำพีติดไม้ติดมือกันได้หรือไม่ครับ
จงมั่นใจ ตามหาความฝันมาเป็นรางวัลของเธอ
หลังจากที่เราได้เห็นความสามารถของเยาวชนบ้านน้ำพีตั้งแต่พาออกเดินทางมายังพิพิธภัณฑ์และทำหน้าที่มัคคุเทศก์ในการเยี่ยมชมพร้อมบรรยายแหล่งสินแร่ของท้องถิ่นด้วยความตั้งใจในช่วงสุดท้ายของ Journey of Dreams ครับมัคคุเทศก์น้อยจะพาพิธีกรของรายการไปทำกิจกรรมที่นักท่องเที่ยวทุกท่านจะได้สัมผัสเมื่อเดินทางมายังพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านบ่อเหล็กน้ำพีครับ
อันนี้ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแหล่งแร่เหล็กน้ำพีค่ะ เป็นสถานที่ที่สำคัญเลยค่ะ ที่เคยใช้ผลิตในอาวุธสมัยโบราณค่ะ อาวุธที่สำคัญนะคะก็คือจะเป็นดาบเหล็กน้ำพีค่ะ ส่วนใหญ่แถวๆนี้เขาไม่ค่อยทำกันแล้วค่ะ ส่วนน้อยที่จะทำมากเลยค่ะ
และโซนตัวนี้นะคะ จะเป็นโซนให้นักท่องเที่ยวค่ะ สามารถตกเหล็กกลับไปเป็นของที่ระลึกได้ค่ะ
ลองดูนะครับ คุณผู้ชม ตกเหล็ก
เหล็กน้ำพีนะคะจะติดตามแม่เหล็กเพราะว่ามีความเป็นเหล็กสูงก็เลยติดกับแม่เหล็กได้ค่ะ
อ๋อค่ะ
ได้แล้วค่ะ หลายก้อนอยู่
อ๋อ
นี่ อันนี้มันเป็นเศษก้อน
ค่ะ
ถ้าจะเป็นก้อนใหญ่น่าจะเป็นริมนู้นมากกว่า
อ๋อเหรอคะ
ใช่ค่ะ
การตกแร่เหล็กน้ำพีที่พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านบ่อเหล็กน้ำพีผู้เข้าชมจะได้สัมผัสกับการตกแร่ในบ่อเหล็กน้ำพีซึ่งใช้วิธีแบบภูมิปัญญาชาวบ้านโดยแร่ที่ตกได้นั้นนะครับจะกลายเป็นของที่ระลึกสำหรับผู้มาเยือนที่เดินทางมาเยือนบ้านน้ำพีการตกแร่ไม่เพียงทำให้ผู้มาเยือนได้สนุกสนานและเรียนรู้วิถีโบราณเท่านั้นแต่ยังสะท้อนให้เห็นว่าเหล็กน้ำพีคือรากฐานของภูมิปัญญาที่สืบต่อกันมาอย่างยาวนานและเมื่อได้แร่ดิบจากผืนดินสิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นครับคือศาสตร์แห่งการตีเหล็กภูมิปัญญาที่ชาวบ้านน้ำพียังคงสืบทอดจนมาถึงปัจจุบัน
ผมช่างไวยพจน์ชื่อไวยพจน์เพ็งเปิ้ลครับเป็นช่างตีดาบเหล็กน้ำพี
ครับ ครับ
นะตำแหน่งก็ในในในชมรมในกลุ่มก็เป็นประธานกลุ่มตีดาบ
โอ
อ๋อครับ
เหล็กน้ำพี
้ครับ
ครับ
นะครับเป็นประธานกลุ่มตีดาบ
สมาชิกชมรมที่อายุน้อยที่สุดตอนนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
อายุน้อยที่สุด น่าจะสามสิบแปด
อาก็ยังอา
สามสิบแปดอ๋อก็ยังอยู่
ยังอายุน้อย
ยังมีโอกาสที่จะถ่ายทอด
เนี่ย
ก็วันนี้ขอบคุณมากนะครับที่มีโอกาสได้มาเห็นแล้วก็ได้มา
<coughs> ครับครับ
เรียนรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันวัฒนธรรมเนี่ย อนาคตจะเป็นอย่างไรและสืบทอดกันต่ออย่างไรนะครับผมคิดว่ายังไงก็ยังคงจะมีคนรักษา ขนบธรรมเนียมประเพณีหรือวัฒนธรรมของชุมชนที่นี่อยู่เพราะว่าที่นี่ก็เป็นวัฒนธรรมที่ยาวนานมากนะครับ
ใช่ <coughs> อีกสักร้อยปีก็น่าจะยังยังยังไม่หายนะ
ครับ
นะก็พอยังมีคนสนใจยังมีพอคนสืบสานสืบทอดเป็นสายงานอยู่แต่จางๆบางๆน้อยๆลงไปเรื่อยๆแหละ
ครับ ครับครับ
นะประมาณ
เรื่องราวของเยาวชนจิตอาสาและภูมิปัญญาท้องถิ่นจากบ้านน้ำพีได้สะท้อนให้เห็นว่าการส่งต่อคุณค่าจากรุ่นสู่รุ่นคือพลังที่ทำให้ชุมชนยังคงยืนหยัดอย่างงดงาม และนี่ครับคืออีกหนึ่งเส้นทางของ Journey of Dreams ที่พาคุณผู้ชมไปพบกับพลังของเยาวชนที่ถ่ายทอดไปสู่ชุมชนของตนเอง
คุณผู้ชมครับพี่ตีครับวันนี้เราก็มาปิดทริปการเดินทางในครั้งนี้ที่พิพิธภัณฑ์เหล็กน้ำพีจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับได้เอ่อเห็นน้องๆมัคคุเทศก์น้อยทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมพี่ตีรู้สึกยังไงบ้างครับทริปนี้
ครับ คือได้มีโอกาสได้มาเห็นแหล่งประวัติศาสตร์นะครับซึ่งซึ่งมีความสำคัญต่อประเทศไทยเป็นอย่างมากเนี่ย
ครับ
ข้างหลังเราเนี่ยเป็นบ่อพระแสงและบ่อพระขันเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเหล็กน้ำพีที่ไว้ใช้สำหรับทำ พระขันและพระแสงของพระมหากษัตริย์นะครับ
ครับ
ซึ่งเราเนี่ยเคยเรียนรู้มาตั้งนานแล้วแล้วแหล่งผลิตแร่เหล็กที่เนี่ยมีความสำคัญต่อประวัติศาสตร์ประเทศไทยเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าถ้าเราเคยอ่านประวัติศาสตร์เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นพระแสงของง้าว ที่ทำยุทธหัตถีของพระนเรศวรก็ดีนะครับ หรือจะเป็น ดาบนันทกาวุธ ของพระยาพิชัย ซึ่งใช้ในการปกป้องประเทศชาติก็ดีนะครับ สิ่งที่เราเห็นเนี่ยข้างหลังเนี่ยคือร่องรอยประวัติศาสตร์
ครับ
แล้วเป็นร่องรอยที่เรียกได้ว่ามีคุณูปการต่อประเทศชาติเป็นอย่างยิ่งนะครับได้มีความปลื้มปิติอย่างมากที่ได้มีโอกาสได้มาเห็นนะครับ
ครับ
แล้วได้มาเรียนรู้สิ่งที่เป็นแหล่งประวัติศาสตร์ แล้วก็เป็นแหล่งวัฒนธรรมของชาติรวมถึงเป็นแหล่งที่มีคุณูปการ
ครับ ครับ
กับประเทศชาติครับ
ครับก็เชิญชวนให้คุณผู้ชมมาท่องเที่ยวกันถ้ามีเวลาที่จังหวัดอุตรดิตถ์ในสถานที่ที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ไทยเรามากมายขนาดนี้นะครับเอาละครับวันนี้เวลาของรายการ Journey of Dream หมดแล้วครับอย่าลืมกลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่ทุกเช้าวันเสาร์เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ
ในช่วงท้ายของรายการ Journey of Dreams สัปดาห์นี้ครับ ขอนำภาพบรรยากาศการเยี่ยมชมร้านบันเสงหินการค้าปิโตรเลียม ร้านค้าพันธมิตรของผลิตภัณฑ์อิเดมิสึที่อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลาเป็นการส่งท้ายครับ
อีดีมิสึ ดั้งเดิมนี่ไม่ค่อยโฆษณาก็ต้องอาศัยร้านค้าช่วยแนะนำลูกค้าพอแนะนำลูกค้าแล้วลูกค้าเอาไปใช้ก็มีความประทับใจว่าสินค้าของอิเดมิสึนี่ไม่แพ้ยี่ห้ออื่นที่เขาเคยใช้มา นี่เขาก็เลยติดใจว่าเออเอาตัวนี้ก็ได้นะราคาก็ อยู่ที่เขารับได้อย่างเงี้ยครับยังไงขอฝากร้านบันเสงหินการค้าปิโตรเลียมหาดใหญ่นะครับเบอร์โทร ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง สาม สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง สี่ สาม หนึ่ง ห้า เจ็ด นะครับ ถ้าหากว่ามีผ่านมาทางหาดใหญ่แวะมาได้นะครับสินค้า อี ดี มิสึเรามีเกือบทุกตัวครับทั้งทั้งแกลลอนทั้งกระป๋องแล้วก็พวกถังหิ้วก็มีครับ
ด้วยใจที่ศรัทธา หามันให้เจอ ไม่ว่าจะไกลหามันด้วยหัวใจ ฝันจะเป็นจริงได้เพียงเธอก้าวไป ด้วยใจที่ศรัทธา และเธอจะหามันจนเจอ ตามฝันให้เจอ และเธอจะหามันจนเจอ ตามฝันให้เจอ